ทุกคนนกแก้ว ชาแนลนะคะ วันนี้จะพามาดูกล้วยค่ะ ผลไม้ที่อยู่กับคนไทยมายาวนานนะคะ ก็คือกล้วยน้ำว้านั่นเองนะคะ นี่หวีแต่หวีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะหวีสุกทั้งนั้นเลยนะคะ นี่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  นี่เนี่ยสุกๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่พร้อมกินพร้อมทำขนมพร้อมห่อข้าวต้มแล้วนะคะนี่นี่นี่ นี่นี่นี่พร้อมทำขนมแล้วนะคะ กล้วยค่ะกล้วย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 นี่ค่ะ กล้วยนะคะ กล้วยจริงๆ กล้วยเป็นจังนะคะ ผลไม้ที่อยู่กับคนไทยมายาวนานนะคะ ตั้งแต่ยุคสมัยไหนแล้วนกแก้วไม่เคยรู้ แต่ วันนี้มาดูกล้วยกันค่ะ กล้วยกล้วย ออกจากสวนมานะคะ ออกจากสวนมาแล้วก็มาขายที่ตลาดไทยค่ะ ตอนนี้ อันนี้คือ กล้วยน้ำว้าทั้งแถบเลยนะคะนี่ทุกคนนี่กล้วยน้ำว้าทั้งหมดเลยทั้งแถบเลยนะคะ
อะไร
อันนี้คืออันนี้หวีเท่าไหร่คะ
ขาย25ตอนนี้ขายเท่าทุน20
อันนี้เมื่อก่อนนี้ขาย25นะคะ ทุกคนแต่ตอนนี้เท่าทุน20 บาทนะคะ ใครจะซื้อไปขายซื้อไปกิน ซื้อไปทำขนม ซื้อไปทำได้หลายอย่างเลยค่ะ กล้วยน้ำว้านะคะ ก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่ากล้วยน้ำว้ามันคุณภาพมัน สรรพคุณของมันมากขนาดไหน เขาใช้เลี้ยงเด็กก็กล้วยน้ำว้านะคะทำขนมข้าวต้มปิ้งย่าง ได้หมดเลยค่ะ ประโยชน์ของมันนะคะ อันนี้คือกองนี้คือ20 บาทนะคะ ในเครือนี้25 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจาก30ขาย25
จาก30 บาทเหลือ25 บาทนะคะ ทุกคน อันนี้คือกล้วยน้ำว้าค่ะนี่นี่นี่กล้วยน้ำว้าสวยๆค่ะ แต่กองนี้15 บาทค่ะนี่
ราคามันต้นทุนมาเท่ากันแต่ทำไมขายได้ ต้องขายให้หมดไม่หมดก็ขาดทุนมากกว่านี้
อ๋อ ก็คือป้าเขาบอกว่าต้องขายให้หมด ถ้าไม่หมดมันก็จะขาดทุนมากกว่านี้ ก็เลยจำใจยอมขายในราคาต้นทุน
พยุงราคา
พยุงราคาจากสวน เอางั้นง่ายๆ ใช่ไหมป้า
ใช่
นะคะ อันนี้คือกล้วยทั้งหมดเลยนะคะนี่ กล้วยท้ายรถ อันนี้ก็คือนี่กล้วยทั้งหมดเลย
ท้ายรถเลรถเลท้ายรถเล
รถเลท้ายรถเลนะโอ้ท้ายรถเลนะคะ
อ่ะ
อันนี้คือกล้วยค่ะ กล้วยจริงๆเป็นจังนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาตลาดไทยนะคะ กล้วยทั้งหลังเลยค่ะ เดินเข้ามาข้างหลังก็จะเห็นกล้วยน้ำว้าเป็นคันรถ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  เขาจะมาลงเป็นคันรถคันรถตลอดเวลานะคะ มาอย่างนี้เลยค่ะนี่ กล้วยทั้งนั้นเลยค่ะนี่ กล้วยสวยๆค่ะ นี่ทุกคน เห็นไหมคะนี่ หวีสวยๆเลยค่ะ อันนี้หวีเท่าไหร่คะ
ไป20 บาทเลยพี่
อันนี้20 บาทนะคะ อันนี้ก็คือเนี่ย ถ้าเป็นเครืออย่างใหญ่ๆอย่างนี้เท่าไหร่คะ
มันมี30 25จ้ะ
อันมี30 25แล้วแต่เครือกล้วยแล้วแต่ลูกกล้วยใช่ไหม เอางั้นนะคะ อันนี้นี่ค่ะกล้วยน้ำว้าทั้งหมดเลยนะคะนี่ก็คือกล้วยจากท้ายรถเล่นะคะนี่ค่ะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่กล้วยค่ะนี่ นี่มันบอกตกลงราคากันได้ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวนกแก้วจะพาดูกล้วยนะคะโอ้ยังสวยค่ะนี่ ดูลูกเขาซะก่อนค่ะนี่สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้คือดงกล้วยนะคะดงกล้วย <laughs> กล้วยน้ำว้าจริงๆนะคะนี่สวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ อันนี้คือกล้วยค่ะอันนี้หวีละ10 บาทนะคะเนี่ยตัดออกมาแล้ว นี่ อันนี้คือพร้อมกินแล้วค่ะทุกคนนี่หวียังสวยเลยค่ะนี่โอ้โหสวยจริงๆนี่ หวีนี้สวยมากเลยนี่ ลูกก็ใหญ่ด้วยนะนี่โอ้โหน่ากินอ่ะ นี่ค่ะวันนี้นกแก้วก็ว่าจะซื้อไปกินอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่ากล้วยเนี่ยกินทุกวันทุกวันแก้โรคกระเพาะได้ด้วยนะคะจะบอกให้ ประโยชน์ก็มี ประโยชน์ของเขาก็คือ1นำไปห่อข้าวต้มได้2ทำไปทำกล้วยบวชชีได้3เอาไปเลี้ยงเด็กได้4ประโยชน์ของมันเอาไปฉาบได้นะคะ เอาไปทำขนมได้ไปกุ้มกล้วยบวชชีได้ไปฉาบได้แล้วก็ไปประโยชน์ของมันอีกเยอะมากมายเลยค่ะกล้วยน้ำว้านะคะก็รู้ๆกันอยู่นะคะว่าคนไทยกินกล้วยน้ำว้ามากกว่า <laughs> อย่างอื่นนะเพราะกล้วยน้ำว้านี่รสชาติจะอร่อยมากแล้วแต่ นะคะ นี่สวยค่ะสวยสวยทุกคนสวยจริงๆนะเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยนี่ เนี่ยพี่เขากำลังจะตัดเห็นไหมนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะอันนี้20 บาทเหรอคะ
20 บาทครับใช้เยอะลดได้ครับผม
นั่นใช้ได้ลดได้อีกนะคะทุกคนโอ้โหยังสวยเลย
เนี่ยดูสิราคาไซส์35
นี่
40แต่ลดเหลือ20 บาท
อันนี้กล้วยมาจากไหนคะ
ก็อย่างสุพรรณครับผม
กล้วยสุพรรณนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ นี่หวีนี้กำลังหามกำลังน่ากินเลยค่ะนี่ โอ้โห นี่ทุกคนสวยนะคะนี่
อ้วนกลมเลยครับผม
นี่สวย
รับรองไม่มีเม็ดครับผม
นี่ กล้วยรับรองไม่มีเม็ดด้วยนะคะเอาไปทำขนมเอาไปทำมังนี่ได้
สวนนี้รับรองไม่มีเม็ดเลย
ก็คือทั้งหมดเลยทั้งแถบนี่ค่ะแล้วต่อไปก็เป็นสับปะรดนะคะ นี่ค่ะกล้วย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 
ลดพิเศษให้ถ้าใช้เยอะ 20 หวีลดให้15 บาทไปเลยครับผม
นานเห็นไหมโอ้โหพ่อค้าใจดีมากเลย
แถมด้วย
นี่ แถมอีกต่างหาก สวยๆทั้งนั้นเลยนี่สวยจริงนะคะ นี่สวยสวยทุกคนชอบ สวยมากเลยค่ะ คลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกแก้วชาแนลด้วยนะคะ คลิปหน้าโปรดติดตามนะคะ ว่านกแก้วจะไปที่ไหนหรือว่าไปดูอะไรนะคะ ผลไม้อะไร โปรดติดตามนะคะ คลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ